เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสรุป comp แนะนำน่าเล่นของเซต สิบห้า นี้นั่นเองครับ ที่ผมไปเล่นมาในเซิร์ฟเวอร์ พี บี อี นะครับ ก็จะมี comp ทั้งหมด สิบ comp นะครับ แล้วก็ผมก็จะอธิบายละเอียดมากๆนะครับ ตามความเข้าใจของผมที่ผมได้ไปเล่นมานั่นเองครับ จะมี comp อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนั่นเองครับ comp แรกนะครับก็คือ comp The Crew ครับ เป็น comp reroll slow roll ของเซตเซตนี้เลยนั่นเองครับ ก็คือเน้นกดตัว D ให้ roll ให้ hit นั่นเองครับ ซึ่งถ้า unit The Crew สาม ดาวแล้วนะครับ เราก็จะได้ผลของ The Crew ที่มาช่วยทำให้เราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ได้ roll ฟรีหรือ level up ตามจำนวนครั้งที่เรา roll นั่นเองครับ หลักๆเราเนี่ยเราจะเล่นแพ้นะครับ stage แรกเลยนั่นเองนะ แล้วก็ค่อยๆ roll ตอนเลเวลห้านะครับ slow roll นะทำมอไฟซินเวอร์แล้วก็เชนให้ สาม ดาวก่อนนะครับ หลังจากมอไฟกับซินเวอร์สาม ดาวแล้วนะ เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆกดเลเวลนะครับ ขึ้นมาเลเวลหกแล้วก็ roll หกได้อีกนิดนึง ถ้าเชนยังขาดนะครับ แต่ถ้าไม่ขาดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็รีบขึ้นมาที่เลเวลเจ็ดนะครับ slow roll ทำซิกให้ สาม ดาวต่อนั่นเองครับ มันจะเป็น timing ที่เล่นได้ง่ายมากๆ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องขึ้น แปด ขึ้น เก้า ให้ได้นะครับ เพื่อเติมในส่วนของ Twisted Fate นั่นเองครับ comp นี้เนี่ยถือว่าเป็น comp ที่เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนั่นเองครับ เพราะว่ามันเล่นได้ง่ายจริงๆครับ มีทั้งตัวแท้งที่เป็นมอไฟ item ก็เป็นพวกกากอย วอร์มอก บอมเบิลซันไฟอะไรเงี้ยเนาะ แล้วแต่ว่าเรามี item tank อะไรนั่นเองครับ แต่หลักๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ให้หากากอยกับวอร์มอกคือมอไฟอึดมากนะครับ แล้วก็ซินเวอร์เนี่ยจะเป็นตัวถือของ เอ ดี เรานะครับ item เนี่ยก็เป็นโชจิน ไอ อี การเบรกนะครับ ส่วนซิกเนี่ยก็เป็นพวก Void Staff แล้วก็โมริโลเนาะ ถ้าเราไม่มีซันไฟแล้วก็หา Event Shroud ใส่ให้เชนก็ได้ครับ ตัวที่เราใส่เสริมเนี่ยทั้งหมดจะเป็นตัว Strategist นะครับ เพื่อเอา value ของผล Strategist นะครับ ที่จะได้รับโล่แล้วก็ได้รับ Damage Amp เนาะ มันทำให้ comp ของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากๆเลยนะ จากที่ผมไปเล่นมาเนี่ย comp นี้เนี่ย ถ้าตัวแบบออกเยอะๆเนี่ย เพื่อนๆมาเล่นได้เลยนะ มันแทบเป็น comp การันตี top four ได้เลยครับ แต่ถ้าออกมาไม่เยอะแล้วมานั่งฟอนเนี่ยก็นั่งซึมอยู่นะครับ ทุกคนพยายามดูด้วยว่ามันออกมาเยอะไหมก่อนที่จะเล่น The Crew นั่นเองครับ เป็น comp ที่เหมาะกับมือใหม่นั่นเอง เพื่อนๆสามารถเล่น The Crew แบบติด top four ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับ comp ที่ สอง Supreme Cells comp Supreme Cells นะครับผมจะเล่นก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขอยู่ สอง อย่างเลยคือได้ดาเลียนมาเร็วหรือได้ไคสะมาเร็วนะครับ เพราะว่าไคสะเนี่ยมันจะเป็นตัวที่สามารถ stack เอ ดี ถาวรได้ขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ อารมณ์เหมือนชาโคในเซตที่แล้วเนาะ ดาเลียนเนี่ยสำหรับผมคือได้ก็ดี แต่ได้ไคสะเนี่ยดีกว่า เพราะว่าค่าได้มันได้ value จนไปถึง late game เลยนั่นเองครับ แล้วก็เล่นเนี่ยโดยการที่เล่นได้ง่ายมากๆนะ เพื่อนๆสามารถเล่น solo level เจ็ดได้เลยนะครับทำในส่วนของดาเรียสไคสาให้สามดาวนะ จริงๆเนี่ยสามารถทำเจสามดาวทำคูบุโกะสามดาวได้ด้วย แต่ว่าผมว่าเงินมันจะจมไปหน่อยนะ ก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ถ้าเราไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นเวลเติมตัว Heavyweight เยอะๆเนาะก็จะเก่งมากนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเวอร์ชัน Mentor นะก็คือเล่นสี่ Supreme Cell นะครับ แล้วก็สี่ Mentor นั่นเองนะ เพราะว่าเรามีคูบุโกะอยู่แล้ว แล้วก็ใส่อีกสามตัวนะ แต่ว่าผมไปเล่นมาเนี่ยผมว่า Heavyweight เก่งกว่า เพราะว่าดาเนสเนี่ยมันเป็น Heavyweight เนอะมันได้เลือดเยอะ จะแปลงเป็น damage ด้วยนะครับ ในส่วนของไอเทมดาเรสเนี่ยผมชอบเป็นปัตเตอร์สเตลเกตแล้วก็ไททันส่วนไคสาก็คือ ไอ อี การเบรกแล้วก็ลาดวิปเปอร์นั่นเองครับ comp นี้เนี่ยถือว่าเป็น comp ที่เล่นได้ง่ายมากๆ ถ้าเพื่อนๆได้ไคสามาเร็วนั่นเองครับ สามารถติด top four ได้แบบสบายๆด้วยนะครับ เพราะว่า trait Supreme Cell เนี่ยพอเราเปิด สี่ แล้วเราก็จะมี unit Supreme Cell สองตัว ซึ่ง unit Supreme Cell เนี่ยมันได้รับ damage เยอะมากๆ แถมมันยังสามารถ execute สังหารตัวอีกฝ่ายได้ทันทีเมื่อเลือดลดตามที่กำหนดนั่นเองครับ เป็น comp ที่จากที่ผมไปเล่นมาเนี่ยแทบจะการันตี top ทู เลยนะ ถ้าได้ไคสามาเร็วนั่นเองครับ เพื่อนๆสามารถเล่น Supreme Cell ติด top four ได้แบบสบายๆเลย comp ที่ สาม Monster Trainer comp นี้นะครับก็คือ comp ที่เราต้องใช้ลูลูในการเรียก unit monster ของเรามานะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีเป็น Smolder ฮอกมอแล้วก็แรมมัสนะ แต่ตรงนี้เนี่ยผมจะแนะนำคือฮอกมอเนาะผมหารูปไม่ได้ทุกคนก็ดูเป็นลูลูไปเลยกันนะครับ ไอเทมเนี่ยก็คือ กุนซูกันเบดแล้วก็อาร์คแองนะ ส่วนตัวที่เราใส่เสริมขึ้นมาก็จะเป็นพวกจักเกอร์นอตครับ เป็นจักเกอร์นอตหกเลย comp นี้เนี่ยจริงๆ คือมันเป็น comp ที่เล่นได้ง่ายมากๆนะ Monster Trainer เนี่ย เพราะว่ามัน flex ตัวที่เหลือเราได้เลยนะครับ ขอแค่เราหา comp ที่มันมี value ในส่วนของการที่เราต้องมานั่ง solo roll level เจ็ดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นจักเกอร์นอตนะ จริงๆก็คือมันสามารถ roll อูเดียสามไปได้ด้วย เพราะว่าเป็นสาม cost เหมือนกันใช่ไหมตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นั่นเองครับ ตัวแท้งก็ค่อยเซตไปนะ เป็นกากอยวอร์มอกซันไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนของมอเนี่ยมันมีเฉดในตัวเองอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องออกพวกตัดตันเวทเจาะเกาะก็ได้นะครับ มันก็เลยเป็นตัวที่คุ้มอยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งเลยคือ trait Monster Trainer เนี่ยมันเป็น trait ที่ เราสามารถเลือกได้ตามสถานการณ์เลยนะ เช่นต้นเกมเนี่ยเราอาจจะเล่นแรมมัดไปก่อนก็ได้ หรือเราจะเล่นสมอลเดอร์ถ้าเราต้องการตัดฮิวเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ที่เราเจอเลยนั่นเอง แต่อย่างน้อยเนี่ยผมแนะนำเลยถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะ ต้องได้ลูลูมาเร็วทุกคนถ้าได้ลูลูมาเร็วเนี่ยมันจะได้เปรียบมากๆนะครับในช่วงของต้นเกม ถ้าได้มาช้าเนี่ยส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนั่นเองครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเล่น Monster Trainer แบกติด top four ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับ comp ที่ สี่ Duelist Reroll comp Duelist Reroll นะครับผมจะแนะนำให้เล่นก็ต่อเมื่อเราได้แก๊งแพงหรือไคสะมาเร็วนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับคือแก๊งแพงเนี่ย skill มันฆ่าแล้วมัน drop ทองด้วย ส่วนไคซาเนี่ยฆ่าได้ได้ เอ ดี ถาวรใช่ไหมแต่เราจะไปเล่นตรง Solo Level เจ็ดนะครับทำพวกแบบ Duelist สามดาวให้ได้มากที่สุดนะ เป็น comp ที่เล่นได้ง่ายมากๆนะ ตัวที่เราใส่เสริมเข้ามานะครับก็คือเซตเพราะว่าเป็นทั้ง Juggernaut แล้วก็เป็นทั้ง Soul Fighter ให้กับเวโก้เราด้วยที่เราจะทำสามดาวกับอูเดียที่เราจะทำสามดาวนั่นเองครับตอนนี้เนี่ย roll เจ็ดยังไงก็ได้ให้กินเยอะที่สุดนะ ถ้าใครสามไม่สามดาวยังได้นะทุกคนก็ย้ายของไปให้แอดครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยผมแนะนำให้ทำวีโก้สามแล้วก็แก๊งแพงสามนะ เพราะว่ามันเก่งมากๆ แล้วก็ trait มันค่อนข้างครบเครื่องเนาะไอเทมเนี่ยเป็นพวก ไอ อี Hot จู Hot อะไรเงี้ย แต่อีก สอง อันนะเพื่อนๆเลือกได้เลยระหว่าง Age of Night กับ Titan Resolve นั่นเองครับ ส่วนแอดเนี่ยก็เป็น ไอ อี ด้านวิปการเบรกอะไรเงี้ยเนาะก็หาซันไฟอีเวนชาวก็ได้นะครับ ใส่ให้อูเดียไป ถ้าเราขึ้นเลเวลได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถ drop ไคสาได้นะครับ ถ้าไม่ สาม ดาวแล้วเปลี่ยนเป็นเคลก็ได้ถ้าเราเลเวลเก้าแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเคลจะไม่ สาม ดาวเนี่ยแต่เคลเลเวลเก้าเก่ง เพราะว่ามันสามารถแปลงร่างได้นะครับ ก็เติมในส่วนของดีซินไปแล้วก็เลือกให้น้องเนี่ยเป็น Duelist นะครับ มันจะเก่งมากนะครับ comp เราเนี่ยถือว่าเป็น comp ที่เล่นได้ง่ายมากๆนะครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆได้แก๊งแพงมาเร็ว drop เงินรวยอะ่ะรวยจริงนะไอ้แก๊งแพงเนี่ยนะครับมัน drop เงินตาหนึ่งคือ สองถึงสาม บาทนะจากที่ผมไปเล่นมาต้องรอดูอีกทีนึงว่ามันจะ nerf หรือเปล่าเนี่ยว่ามันรวยจริงๆครับเพื่อสามารถเล่น Duelist ติด top four ได้แบบสบายๆเลยนั่นเอง comp ที่ ห้า Soul Fighter มาที่ comp Fast แปด Fast เก้ากันบ้างนะครับ วิธีการเล่นก็แสนจะง่ายครับ ก็คือเล่นเป็น Vertical Soul Fighter ไปได้เลยนะ comp นี้เนี่ยมันจะไปเก่งจริงๆเลยตรงไหนรู้ไหมทุกคน ตรงเราได้เกวนครับ ที่เป็นตัว ห้า บาทเรานะครับ ถ้าได้มาเนี่ยเก่งมาก เกวนแม่งโคตรเก่ง skill แม่งโคตรแรงนะไอ้ได้แล้วก็ดึงทีนึงเนี่ยนะครับ แล้วก็ trait Soul Fighter เนี่ยมันเป็น trait ที่ยิ่งยื้อยิ่งเก่งใช่ไหมครับ ตัวที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่เพิ่มเข้ามาก็คือเชนนะครับ เพราะว่าเป็นทั้งแบชั่นด้วยแล้วก็ทั้ง Elder Lord ด้วยนะครับ มันทำให้ comp เราเนี่ยครบเครื่องได้เพิ่มอีก สอง trait นะครับ ก็เซตเป็นตัวแท้งไปเนอะส่วนเกวเนี่ยเป็นตัวถือของ เอ พี แล้วก็ซามิล่าเนี่ยเป็นตัวถือของ เอ ดี นะครับซามิล่าเนี่ยผมชอบเป็น ไอ อี การเบรกแล้วก็ลาดวิฟส่วนเกวนเนี่ยก็จะเป็นโมเรโล Void Staff ก็ได้นะครับ แล้วก็ plus one บวกหนึ่งเป็นจูหรือดูดเลือดก็ได้ แล้วก็เซตเป็นของแท้งตามปกติได้เลย comp เราเนี่ยจะเล่นก็ต่อเมื่อมั่นใจว่า fast nine ได้นะทุกคน fast แปดได้มันก็พอได้อยู่แหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้เกวนไง ถ้ามันได้เกวนถึงมันจะ big spike นะครับ เพราะว่าเราสามารถเปิดเป็นแปด Soul Fighter ได้โหดมากๆครับ เกวนมันเก่งจริงครับ เพื่อนๆสามารถเล่น Soul Fighter แบกติด top four ได้แบบสบายๆเลยนั่นเอง comp ที่หก Star Guardian ครับ comp นี้เนี่ยก็คล้ายๆกับ comp ที่แล้ว Soul Fighter เนอะแต่ว่า unit Star Guardian เนี่ยมันเป็น unit ที่ buff ตัวมันเองใช่ไหม ตัวที่ใส่เสริมเข้ามาก็เลยแนะนำเป็นคูบุโกะนะครับ เพราะว่าเป็น Heavyweight คู่กับป๊อปปี้นะครับ แล้วก็เป็น mentor ที่ buff ทั้งทีมด้วย หลักๆเนี่ยเราจะเล่น Star Guardian แล้วก็ต้องเล่นเป็น Vertical ใช่ไหมครับ ก็ให้ป๊อปปี้เป็นตัวแท้งไป กากอยวอร์มอกซันไฟอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอารีเนี่ยเป็นตัวถือของ เอ พี รอที่ใส่ให้เซราฟีนนะครับ แล้วก็จิงเนี่ยเป็นตัวถือของ เอ ดี นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยได้ง่ายมาก เพราะว่าซาย่าเนี่ยมันเป็นตัวถือของ เอ ดี รอจิงซินด้าอาริถือของรอเซราฟีนอะไรเงี้ยมันเลยเป็น comp ที่เล่นได้ง่ายมากๆนะจากที่ผมไปเล่นมา แต่มันจะ big spike เลยจริงๆ ก็คือเพื่อนๆต้องได้เซราฟีนเนี่ยแหละครับ อารมณ์เหมือนได้เกวนเมื่อกี้เพราะว่าเซราฟีนแม่งแรงจริงครับ มัน burst ที่นึงแบบ ละลายหมดบอร์ดเลยนะ comp นี้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นก็ต่อเมื่อมั่นใจว่า fast nine ได้เหมือน Soul Fighter เมื่อกี้นะ เพราะว่า Star Guardian ครับมันเก่งจริงๆครับ ก็ลงแต่ Star Guardian ไปเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนั่นเอง เพื่อนๆสามารถเล่น Star Guardian ติด top four ได้แบบสบายๆเลยนะครับ comp ที่ เจ็ด Mighty Mech comp นี้นะก็คือจริงๆเล่นได้หลายเวอร์ชันนะครับ จะเล่น slow roll ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอยากให้หุ่นยนต์เก่งตามเลเวลของตัว Mighty Mech ก็ได้ แต่ว่าจากที่ผมไปเล่นมายังไม่เห็นในส่วนของการเล่น slow roll เนาะก็เล่นเป็น fast nine จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราต้องหาในส่วนของโยนินะครับ เพื่อมาเปิดเป็น เจ็ด Mighty Mech นะครับ ถ้ายังไม่ได้เนี่ยก็เลเวลแปดก็เล่นเป็น ห้า ไปก่อนก็ได้นะครับ comp เราเนี่ยถือว่าเป็น comp ที่มีทั้งตัวแทงแล้วก็ตัว damage มาเพิ่มนะครับ นั่นก็คือหุ่นยนต์นะครับ Mighty Mech นั่นเองนะ ตัวถือของ เอ พี เนี่ยก็คือคาม่าหรือไลท์ก็ได้นะ แล้วแต่ว่า สอง ตัวนี้เนี่ยตัวไหนเป็น meta นะครับคาม่าก็ได้แหละนะครับ หรือไลท์ก็ได้ แล้วก็ตัวถือของ เอ ดี ก็คือโยเนะนะ แล้วก็จาวานเป็นตัวแทงนะครับ ไอเทมเนี่ยก็คือ Void Staff Warmog Bumble โยเนะเป็น Bloodthirst ไอ อี สเตเลเกหรือจะเป็น คิว เอส ก็ได้เอรอฟไนก็ได้นะ ต่อมาคือคาม่าก็เป็นบูบัฟจูลาบาดอนหรือโชจินอเดกทีก็ได้นะครับ ขึ้นเวลได้เพื่อนๆเติมไลท์จันนามาได้สตาร์ติจิสนะครับ จะทำให้หุ่นยนต์เราเก่งขึ้นไปอีก comp นี้เนี่ยจากที่ผมไปเล่นมานะ จะเล่นก็ต่อเมื่อมั่นใจเรา Fast Nine ได้ทุกคน เพราะว่าหุ่นยนต์เราจะได้อัปเกรดร่างสุดยอดนั่นเองเนาะ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะไอหุ่นยนต์เนี่ย ถ้า meta มันเวอร์เวอร์เนี่ย ผมว่า balance ยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น trait ที่เราได้ summon ตัวมาเพิ่มอะถ้าเล่นไม่ได้คือเล่นไม่ได้เลย เก่งเลยก็คือเก่งเวอร์ไปเลยนั่นเองครับ ต้องรอดูกันอีกทีนึง แต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่น Mighty Mech ติด top four ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับ comp ที่ แปด Elder Lord comp นี้นะ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเล่นกันต่อเมื่อเพื่อนๆมั่นใจนะครับ ว่าสามารถ Fast Nine ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> จริงๆเนี่ยมันเล่นเป็นเวอร์ชันลูชาดอก็ได้นะ ตอนที่เลเวลแปดนะครับ เล่นเป็นสี่ลูชาดอแล้วก็เล่นซามิล่าแบบไปก่อนก็ได้ ตรงนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะพอที่ทำให้ติด top four แล้ว แต่มันจะไปเก่งจริงเลยนะครับ ก็คือตอนที่ได้หก Elder Lord นะครับ เพราะว่ามันได้ดูดเลือดแบบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องออกดูดเลือดแล้วใน comp ของเรานะครับ แล้วก็มีลูชาดอด้วยแต่ว่ามันขาดหนึ่งเนาะ ถ้าขึ้นเวลสิบได้ค่อยเติมนา ก็กลับมาเป็นสี่ลูชาดอนะครับเซตเนี่ยเป็นตัวแท้งเนาะ เป็นอีเวนต์ชาวนะครับ แล้วก็ซันไฟนะครับซามิล่าเป็น ไอ อี การเบรกแล้วก็อาเคนฟูรี่นะครับ ส่วนวอริแบร์ก็เป็น ไอ อี สเตลเกต คิว เอส ออกตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆย้ายให้โยเนได้นะ ถ้าสองดาวแล้วนะ จากที่ผมไปเล่นมาเนี่ย Elder Lord ถือว่าเป็น comp ที่แรงแล้วก็เก่งนะ เพราะว่ามีดูดเลือดในตัวเองด้วยเนี่ย มันคือข้อได้เปรียบของ comp Elder Lord ถ้าอีกฝ่ายไม่มีในส่วนของไอเทมตัด heal เนี่ย comp เราแม่งคือแทบเป็นอมตะเลยนะ เพราะว่ามีลูชาดอด้วยแม่งซีซีมั่วตัวตัวเหลงซามิล่า มีคาเคนฟูรี่ scaling จากการตี burst ที่บื้มหายหมดบ่อเลยโคตรแรงนะ จากที่ผมไปเล่นมานะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่น Elder Lord ติด top four ได้แบบสบายๆเลย comp ที่ เก้า Prodigy comp Prodigy นี้นะครับเพื่อนๆสามารถเล่นเป็น Battle Academy ก็ได้นะครับ แต่จากที่ผมไปเล่นมานะ ผมชอบ Prodigy มากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิด ห้า แล้วเนี่ย skill ของ unit Prodigy นะครับ มันจะสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมให้เราได้ด้วยแถม Prodigy เนี่ยมันได้รับ mana ด้วยเรื่อยๆ ใช่ไหม มันทำให้แบบ comp เราโอเคมากๆนะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเล่น Battle Academy เนี่ยผมแนะนำเลยเพื่อนๆต้องเปิดมาเร็ว ให้ได้สุดสายเร็วๆ ใช่ไหมได้เจ็ดเร็วๆ แล้วก็ไอเทมต้องเยอะ ถ้าไอเทมไม่เยอะเนี่ยเพื่อนๆเล่นเป็น Prodigy เก่งกว่านะครับ เพราะว่า ยูมีเนี่ยแม่งโคตรเก่งนะมันแรงมากนะครับเพื่อนๆ ก็มี Battle Academy ห้า ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ยัดตัว Prodigy ไป แนะนำคือเล่นขึ้นเก้าให้ได้นะครับ เพราะว่าจะได้เซราฟีนแล้วก็เปิด ห้า ได้โหดมากๆเลยนั่นเองครับ ในส่วนของตัวแท้งนะผมแนะนำเป็นลีโอน่านะ เป็นกากอยวอร์มอกสปิริตวอยเซนะครับ แล้วก็ยูมิเป็นอเ e คทีฟกันเบดลาบาดอนนะเรดบัฟกับวอยสตาร์เนี่ยใส่ให้มาซาฮานะครับ หรือจะรอย้ายใส่ให้เซราฟีนก็ได้ comp เราเนี่ยถือว่าเป็น comp ที่เก่งมากๆ แล้วก็เล่นได้ง่ายมากๆนะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะเล่นเป็นเวอร์ชันไหนครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำเป็น Prodigy นะ เก่งจริงๆครับ comp ที่ สิบ Legendary Comp มาที่ comp Fast Nine ที่โหดที่สุดในเซตเซตนี้นะ จริงๆเนี่ยมันเล่นได้ สองเวอร์ชันนะ แต่จากที่ผมไปเล่นอีกเวอร์ชันหนึ่งมา ที่เป็นเวอร์ชันของ Dissolve เนี่ย Mighty Mech เนี่ยผมคิดว่าเวอร์ชันนี้เก่งกว่านะ เพราะว่าเราเติม Legendary ได้เยอะมากกว่า ส่วนเวอร์ชัน Dissolve เนี่ย Mighty Mech มันได้แค่หุ่นยนต์ แต่มันไม่ได้อัปเกรดอยู่แล้วหุ่นยนต์มันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น สู้เราเติมเป็นเล่น Juggernaut กว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราได้รีซินมาให้เพื่อนๆเลือกเป็น Juggernaut นะครับ จะจะทำให้เราได้สี่ Juggernaut ด้วยนะครับ แล้วก็ให้รีซินเนี่ยแม่งแท้งไปเลยเพราะว่ามันเป็น Juggernaut แล้วนะ ส่วนตัว เอ พี เนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่ามี เอ พี ของแบบไหน แต่ไซร่าเนี่ยเก่งมากนะครับ ก็กุนซูโมเดโลโชจินนะครับ แต่ว่าถ้ามีพวก เอ พี แบบจูฮอสอะไรเงี้ย เพื่อนๆสามารถใส่เกวนได้นะครับ แล้วก็โยเนะเนี่ยตัวถือของ เอ ดี ไอ อี สเตลเกตไททัน คิว เอส เอฟ เอทออฟไนท์เนี่ยเพื่อนๆใส่ได้เลยนะ comp นี้เนี่ยจากที่ผมไปเล่นมาคือถ้า cap ได้แบบนี้ทุกครั้งนะ ที่หนึ่งตลอดนะครับ แม่งเก่งจริงๆครับ comp ฟ้านายอันนี้ เพราะว่าแม่งได้ Juggernaut มาคืออึดมากนะ แล้วไซร่ามันก็ตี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  พอไซร่าตีครบใช้ skill เพิ่ม attack speed ให้เราทั้งทีมรีซินนี่แม่งก็เอาจัดพอเป็น Juggernaut แม่งก็เก่งนะครับ คือมันตัวใส่เอาอะไรก็ได้เกวียนแม่งก็แรง มีบรัมตีเมื่ออีกฝ่ายเลือดน้อยเตะออกบอร์ดอีกโอ้โหโยเนะ skill โอ้โห คือมันครบเครื่องครับมีลูชาดอร์ซีซีด้วยนะจากที่ผมไปเล่นมาผมชอบเวอร์ชันนี้ที่สุดแล้วในการเล่นเวอร์ชัน Fast Nine นั่นเองครับ ที่หนึ่งแบบทุกครั้งเลยนั่นเองครับและนี่ก็คือ สิบ comp น่าเล่นทั้งหมดนะครับ ของเซต สิบห้า จากที่ผมไปเล่นมาในเซิร์ฟเวอร์ พี บี อี นั่นเองครับ บอกเลยว่ามันมันตึงๆแน่นอนครับ รอไต่แรงแล้วไม่ไหวแล้วอยากเล่นแล้ว ยังไงก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ หรือมี comp แนะนำอยากให้พี่ Bee ทำวิธีการเล่น comp นี้แบบเร็วๆ ก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนั่นเองครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนะนำสรุปเทรดทุกเทรดไล่มาแบบ non-stop เลยนะครับ เพื่อนๆดูกันไปแบบเพลินๆได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามมาอีกด้วยครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ
Richmanshop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น
Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดใต้คลิปลิงก์ด้านล่างได้เลย